โอเคนะครับ ก็วันนี้ รีวิวเร็วนิดนึงนะฮะ ก็ เป็น event จีนะ event ที่แล้วก็ ปวดหัวกันไปกับผลไม้หน้าร้อนนะ ผมก็ได้ พินัยกรรมของมหาเศรษฐีมาอันหนึ่งก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะ ก็ไม่รู้จะโหลดเสร็จหรือเปล่า ทำไมมันค้างอย่างนี้เนี่ย โอเค อ่าก็เป็นอีเวนต์ลูกเต๋านะฮะ พออัพลูกเต๋าเต็มก็จะได้ จี้เอ สุ่มจี้สุดฮิตออกมานะฮะ ผมก็เอาเพชรไปซื้อลูกเต๋านะครับ หรือว่าจะรวม จี บี ก็ได้นะ เออ ก็ดีเหมือนกัน นะ ก็จี้ใหม่ก็จะเป็นจี้ ล่าสุดดีกว่านะครับ ก็มี ค้อนหินนะครับ เอาไว้เล่นแผนที่น้ำแข็งนะครับ ก็เหมือน skill ของ Dark Glacial นะฮะ ก็สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ โล่ จี เอ็ม <laughs> โล่สกอนครับ อัพเต็มใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ลูกเต๋านะครับ อีเวนต์ลูกเต๋า ลูกเขามาใหม่ ลูกเขาคู่หูนักเดินเรือ อัพเต็มก็จะได้ สุ่มจี้สุดฮิตนะครับ ก็ถือว่าดีนะ จี้สุดฮิต ผมก็ลองกดมาดูนะครับ ปรากฏว่าไปได้เจ้านี่มานะฮะ โล่สะท้อนกลับคริสตัลโล่ จี เอ็ม จริงๆผมก็มีอยู่แล้วอันหนึ่งอะ ได้มาแบบงงๆ คือเวนนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลย ปิดอีเวนต์ซะแล้ว <laughs> ไวมาก โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวลอง อัปเกรด ดูว่ามันจะได้สักแค่ไหน ตอนนี้ก็มี พอมี จี้เป็นวัตถุดิบได้บ้างนะ อ่ะ จัดไป ที่แค่สองเอง จี เอ เดี๋ยวไปหา จี้ที่ดองไว้นะฮะ ก็ได้เคลียร์ช่องพอดี รู้สึกว่าผมจะดองไว้เยอะนะ ตาปีศาจ <laughs> ก็ดองไว้พอสมควรอยู่นะ เดี๋ยวเพชรนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนแรกมีหกร้อยกว่า เอาไปซื้อลูกเต๋า แล้วก็ได้ จี้มาก็ถือว่า ลงทุนนะ ลูกเต๋าประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบเพชร ก็ถือว่าลงทุน สี่ร้อยเจ็ดสิบ เพชรได้จี้มาเลยก็ ก็จบครับ ปิดอีเวนต์กันง่ายๆอย่างนี้เลย อืม รู้สึกช่อง ช่องเราไม่พอ ฮ่าฮ่า ใจร้าย โอเค เอา จี เอ บวกมาหวดกันแล้วกัน ไม่ติด อ่า สุ่มจี้ดูนะครับ มีหกแต้ม โอ้ มันจะมีดวงอะไรขนาดนี้นะฮะ ก็บอกให้เอาจี้นะ ลองรวมจี้กันแล้วกันนะครับ อ่า โอ้ ช่องเต็มพอดีอ่ะ <laughs> ไม่มีเพชรจะไปเพิ่มช่องแล้ว โอเค เดี๋ยวอัพอย่างอื่นก่อน อ่ะ มี จี ซี ที่เขาแถมรางวัลล็อกอินมา ก็พอได้อยู่นะ โอ้โห ที่มันจะมีที่ให้เราอัพไหมเนี่ย เดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อดิ โอ้ย กินอะไรมา ไปจื้อซะงั้น <laughs> นะคะ สุ่ม ก็ร้านค้าเดี๋ยวดูเครื่องราง สี่หมื่นจัดไป โอเค เดี๋ยวลองอัพดู พอดีผมมีเศษ จี บี รวมทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว ก็เลยเออรอดตัวนะครับ จัดไปเลย อ่ะ ทลายขีดจำกัดเอามาเลยมาเลย เอาไอ้ขยะพวกนี้ทิ้งก่อน นี่ลองรวมดิ ยังไม่เห็นอีเวนต์นะ โอ้ ไม่ ไม่ได้เหรอ โอ้ ต้องเอาสามอันไปแลกเหรอ โหดฝ่ะ แต่ก็ อืม ช่างมันเถอะนะ ก็ถือว่าลองแล้วกันนะฮะ มันให้เอา อ๋อ โอ้ ห้าอันเลยเหรอ โอ้ โชคดีที่ผมได้โล่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ใช้ห้าอันเลย อืม โชคดีที่ผมมีไอ้นี่ เอ้า เฮ้ย ได้ค้อนมาตอนไหนวะ เออ ก็ดีว่ะ <laughs> สงสัยผมจะจะปิดอีเวนต์ซะแล้วแหละ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ปิดอีเวนต์แล้วเนี่ย อืม ได้มาทั้งโล่ จี เอ็ม ทั้งคอนเลยคราวนี้ เดี๋ยวไป ร้านค้ากัน มีทองเยอะนะครับ เครื่องราง อ่ะ จัดไป ดีที่ ดองจี้เอาไว้ สบายทีเนี้ย อืม จัด จี เอ มา อ๋อ ไม่สุ่ม ไม่สุ่ม พอแล้ว โอเค ก็มีสามอัน สี่อัน โอ้ ลองดูแล้วกัน อัปเกรดนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ใช้สองอันพอ นี่ แล้วก็ไปเมนูทลายขีดจำกัด แล้วก็มี จี เอ ดองไว้ เอ่อ ปิดอีเวนต์กันงงๆ งงมากเว้นนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลย ได้ครบสองชิ้น ได้ละค้อนหินครับ เขาบอกว่า อ่า วัสดุไม่หายไป อ่า ได้ จีมาตีบวกกันไปนะครับ ก็ปิดอีเวนต์กันงามๆนะฮะ ด้วยการซื้อลูกเต๋าเฉยๆ นี่แหละ <laughs> ผมก็งงเหมือนกัน ผมซื้อลูกเต๋าเฉยๆอะแบบ แล้วผมก็เปิดจี้สุดฮิตอะ แล้วมันก็ได้โล่อะ เนี่ย งงเลยแบบ อยู่ๆปิดอีเวนต์แบบ เล่นเอางง เออ แบบ มึนตึ๊บเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวเอา นะครับ ก็คง ไม่ทำอะไรมากเนี่ย จีคงไม่สุ่มแล้วฮะ โดนไปทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ เพชรนะ เป็นค่าลูกเต๋า สี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เป็นค่า สุ่มจี้อีก ห้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่า อีเวนต์นี้ปิดได้ไวนะฮะ ปิดแบบงง ยังเล่นไม่ถึง ห้า นาทีเลย มันปิดอีเวนต์แล้ว ไวจริง โอเค จี เอ มาอัพก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี นะครับ จัดไป แสงแห่งเกียรติยศเรามีเยอะนะฮะ อัพเต็มแล้วได้อะไรวะเนี่ย อ่ะ อัพเต็มก็ได้แสงสว่างเหนือธรรมชาตินะครับ คง คงได้สองอันน่ะ เพราะคงได้จากไอ้นั้นด้วยอีกอันหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไป สุ่มจี้มาบวกเล่นดีกว่า นะครับ ทองเหลือเยอะอยู่ เขาบอกไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้วะ เอาค้อนก่อน ค้อนของเรา นะฮะ จัดไป ติดไหม อ่า รู้สึกจี้แสงผมจริงไม่ได้อัพเลย รู้สึก หน่ายตัวเองจริงไม่ได้อัพจี้แสง อ่ะ ไปสุ่มมา เปลืองทองก็เอาวะ ได้แต่ จี ซี อัปเกรดเอา แสงมาอัพแล้วกัน เอา จี ซี เนี่ยแหละอัพเล่น ไม่มีอะไรทำละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองเหลือให้น้อยจัง ติดด้วย <laughs> บวกหนึ่ง ได้มาบวกสอง ก็นี่นะฮะ เวลามีทองเยอะๆ แต่ไม่อยากจะใช้เพชรนะครับ ไปสุ่ม ก็ เอาจี้แสงมาอัปเกรดก่อน อือหือ อัพมั่วไปเลย ตะกี้ ไม่ติด เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาค้อนมาอัพก่อน ใช้ค้อนอัพเนี่ย ติดอยู่ประมาณอ่ะ ถ้าใช้ จี เอ จะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ อ่ะ ลองใหม่ อ่ะ อีกอันหนึ่ง ไม่ได้ อ่ะ เออ เอาเข้าไป อะไรของมันวะ หมดไปหลายทองเลยอ่ะ พอดีเพชรหมดครับ <laughs> สุ่ม เครื่องราง สี่หมื่น อัพไม่ได้ก็ช่างมัน อัพติดด้วยอ่ะ เออ ดูถูกไม่ได้เลยนี่ไอ้พวก จี บี จี เอ จี ซี ก็อัพได้นะ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยผมคงไม่ทำเงี้ย เปลืองเงินตาย <laughs> นะครับ มันต้อง แต่ว่า G เขาออกง่ายกว่าของไทยเยอะนะ โอเค อ่ะ ลองที จี้แสงผมจะครบละ อุ้ย ได้ด้วยเว้ย อ่ะ แขนแม่เหล็กกากๆ มีอย่างอื่นอีกไหม กับอันนี้ โอเค แล้วก็รวมนะ เอาโล่ จี เอ็ม โล่ โล่ จี เอ็ม เป็นโล่ จี เอ็ม คริสตัล <laughs> ไม่เห็นขึ้นชื่อเลยอ่ะ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เออ ให้เยอะเหมือนกันนะ บอกอัพ แสงสว่างผมเยอะมากอ่ะ อ่ะ ส่งข้อ จี เอ็ม หน่อย ไหนๆเขากูสาช่วยละ หลายครั้งมากเลยที่แบบ มันได้ของดีแปลกๆ โอเค เหลือไว้สักหกสิบสาม เดี๋ยวผมไปเล่นนะล่าสมบัติก็จะได้มันเป็นร้อยกว่านะครับ อีเวนต์นี้ผมก็ขี้เกียจทำแล้วครับ ก็เอาเป็นว่าได้ครบทั้งทั้งค้อนทั้ง โล่เลยฮะ มาหมดเลย เดี๋ยวเอาค้อนหิน ค้อนหินไม่ทุบน้ำแข็งใช่ไหม จัดไป ติดไม่ติดช่างมัน เราทำเล่นๆนะ เอ้าทำไมใส่อย่างนี้ล่ะ มันต้องงี้ดิ เออ แล้วก็ จี บี จี บี แล้วตามด้วย จี เอ นะ ก็โอเค ได้แล้วเกือบเต็ม เอาอะไรมายัดดีวะ ไม่กล้ายัดสักอันเลยอะ <laughs> จี เออ ไอแว่นนี่ก็น่า น่าใช้ มีอันไหนที่เป็นขยะมั่งวะ ก็ไม่ขยะนะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ในที่ผมอัพไว้ก็แสงขาวนี่ต้องเก็บไว้ใช้อะ ก็เดี๋ยวมีอีเวนต์อะไรบ้างเนี่ย สุ่ม A ถึง S สุ่มพรีเมียม เออ เดี๋ยวเล่นรอบเอาก็ได้ โอเคนะครับ อีเวนต์นี้ก็รีวิวกันง่ายๆ สั้นๆ อย่างนี้เลย ปิดอีเวนต์เรียบร้อยนะฮะ ก็เหลือแต่รวม จี้คอนให้มันครบเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวว่างๆจะมาลองรีวิวโล่ก็แล้วกันนะฮะ แต่ตอนนี้โล่ โล่อันนี้มันเปอร์เซ็นต์ยังสูงกว่าอยู่ อันนี้ต้อง นี่ต้องรอโล่อันนี้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัพเต็มได้เก้าสิบ มันเพิ่มมาเท่าไหร่ มันเพิ่มมายี่สิบแปด อัปเกรดครั้งละ สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตีบวกสามก็จะ เจ็ดสิบสี่ โอ้ต้องตีบวกสี่อ่ะ ถึงจะเท่ากับโล่สะท้อนกลับธรรมดานะครับ โอเคครับ อีเวนต์นี้ก็ง่ายๆสบายๆนะฮะ ผมก็คงมีเพชรใช้ในอีเวนต์หน้าแล้ว วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ